สวัสดีครับสวนบ้านน้อย J5 Farm ครับผม วันนี้จะพามาดูแปลงผักที่ ไม่ได้ปลูกค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ สังเกตว่าต้น ผักเนี่ยเหี่ยวแห้งหมดแล้วครับ เพราะว่าปล่อยให้ดินแห้งนะครับ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ อันนี้คือแปลงที่กำลังบริหารจัดการนะครับ ก็คือ กระบวนการของผมก็คือดินมันมีอยู่แล้วนะครับเราก็ ทำการคลุกดินนะครับ เอา ฟางที่มันเริ่มเปื่อยอยู่ด้านบนนะครับ คลุกลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อเพิ่ม ความร่วนซุยให้กับดินนะครับ นะอันนี้คือทำแล้วนะครับ นะก็ใช้มือปกตินะครับ ใช้มือเลย นะครับ เพราะว่าแล้วก็ยืนทำงานเลยนะครับ เพราะว่า ของผมมันเป็นลักษณะของแปลง ยกสูงนะครับ มันทำงานค่อนข้างง่าย แล้วดินที่อยู่ในนี้ก็ ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วนะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนดินเลย นี่คือลักษณะดินนะครับ ก็จะมีราก พวก วัชพืชอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดึงต้นวัชพืชออกแล้วก็เหลือราก นะครับ ณ ตอนนี้ ดินก็ยังพอได้นะครับ เท่าที่ดูนะครับ แต่แค่ขาดความชื้นอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างแห้ง นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู แปลงนี้ก็กำลังจะบริหารจัดการนะครับ ส่วนแปลงที่ ทำการบริหารจัดการเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ลงปลูกแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะของผักสลัดนะครับ เนี่ยลงปลูกแล้วคลุมฟาง บริหารจัดการ เหมือนกันนะครับ ก็คือคลุมฟางแล้วเรียบร้อย แปลงนี้ก็ โดนทิ้งไว้ประมาณสัก เกือบพอๆกันนะครับ เพราะว่า เมื่อช่วงเมื่อกี้ผม เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยนะครับ นะก็เลยยังไม่ค่อยว่างนะครับ ซึ่งพอ ผม ทำการคลุกดินพรวนดินเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการ เท ขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งนะครับ อันนี้ซื้อเข้ามานะครับกระสอบละ40 บาท นะครับ ผมก็1กระสอบนะครับ1กระสอบ โดยประมาณนะครับ ก็ แปลง6 เมตร ก็เทกองๆประมาณนี้นะครับ เหมือนจะเยอะนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยว จะพามาดูว่าเวลาเกลี่ย ให้ทั่วแปลงแล้วมันจะอยู่ประมาณไหน นะฮะนิดเดียว นะครับ นิดเดียวเองนะครับ ไอ้ที่มันเป็นก้อน ใหญ่ๆก็พยายามบีบให้มันเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ส่วนก้อนใหญ่ที่มันยังบีบไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่อมน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเดี๋ยว เราทำการเกลี่ยรดน้ำแล้วก็ ค่อยบีบมันก็ได้เนี่ยครับลักษณะดินก็ยังโอเคอยู่ แต่คือลักษณะแค่ขาดความชื้นอย่างเดียวเลยนะครับขาดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ทำการเกลี่ยประมาณนี้เกลี่ยให้ทั่วแปลงนะครับพยายามเกลี่ยให้เสมอๆกันแล้ว ปุ๋ยคอกมันจะอยู่ หน้าดินนิดเดียวเองนะครับผม นะฮะ1กระสอบนะครับ ต้นทุน40 บาทนะครับก็ หลังจากนั้นก็ทำการคลุมฟางแล้วก็ รดน้ำนะครับพยายามรดน้ำให้ชุ่ม นะฮะ ก็คลุมฟางผมจะไม่คลุมเยอะนะครับเพราะว่าเผื่อรอบหน้าเวลาที่เราปลูกผักไปแล้วก็รดน้ำไปประมาณ1เดือนเนี่ย เราก็จะทำการ พอรื้อผัก รอบที่ปลูกรอบนี้ก็รอบถัดไปฟางมันก็ยุ่ยพอดีแล้วก็คลุกดินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะการทำของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก้อนที่มันใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามันอมน้ำดีเราก็บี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 แล้วก็โรยโรยโรยทับฟางไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ นะฮะ ก็คือ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก1วันนะครับ อันนี้ผมทำช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น นะครับทำช่วงเย็นแล้วก็คลุมฟางรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ พอมาถึงตอนเช้านะครับพอถึงตอนเช้าผมก็จะรดน้ำแล้วก็แหวกฟางก่อนนะครับ รดน้ำให้ตัวฟาง ที่เราคลุมเนี่ยมัน อ่อนนะครับ ปกติมันก็อ่อนอยู่แล้วแหละแต่คือให้มันอ่อนยิ่งกว่าแล้วก็แหวกฟางให้มัน อยู่ รูปประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมจะปลูกเป็นลักษณะของผักสลัดแล้วก็จะปลูกลักษณะของสลัดฟันปลานะครับ3 2 3 2นะครับ นะฮะ ก็รดน้ำหลังจากนั้นก็รดน้ำก่อนที่จะปลูกนะครับ ช่วงเย็นนะครับก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับก็คือดินของเราก็คือ ขาดแค่ความชื้นอย่างเดียวนะครับ ดูลักษณะแล้วน่าจะขาดแค่ความชื้นอย่างเดียวแล้วก็เราก็ทำการรดน้ำ ให้ดินมันอุ้มน้ำแล้วก็วัสดุที่ เราคลุกเข้าไปอย่างฟางเงี้ยให้มันอมน้ำมันจะช่วยให้ดินมันมีชีวิตชีวาขึ้น นะครับหลังจากนั้นก็ทำการปลูกนะครับต้นกล้าที่อยู่ในถาดเพราะ ถ้าเราดึงออกไม่ได้แล้วก็บีบกระเป๋าด้านล่างหน่อยแล้วก็ ทำการปลูกได้เลยตามที่เรา แหวกฟางทิ้งไว้ นะครับ พอหลังจากปลูกเรียบร้อยนะครับก็คือผมจะทำการรดน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ นะฮะพอก็จะทำการรดน้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็จะทำการ ไม่ให้น้ำเลยประมาณสัก 4-5 วันนะครับ เพื่อให้ต้นกล้าตั้งตรง แล้วก็ต้นกล้า ขยายรากให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาไล่ดูทีละสัปดาห์สัปดาห์นะครับว่า ต้นผักจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยปรับแก้เข้าไปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับ ก็คือการปลูกผักมันก็ต้องดูไปทีละสเต็ปประมาณนี้ครับผม